ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกันแม่เพชรค่ะมาแต่ตรวจสุขภาพค่ะคุณแม่ค่ะตรวจสุขภาพเนาะ คุณแม่ของเรา ไปแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันแรกค่ะคุณแม่คะ ช้างสองสองร้อยเชือกค่ะแม่เพชรของเราไปตรวจสุขภาพค่ะคุณแม่คะ พอดีแม่ควานก็ขับมอเตอร์ไซค์ค่ะ มีเพื่อน นู่นเดินไปเดินมาค่ะสวนกัน วันนี้ห้าสิบเชือกค่ะวันนี้ห้าสิบเชือกไปก่อนค่ะ ยัง <laughs> เป็นยังที่พอเข้าใจเบาแล้ว ค่ะ ค่ะคุณแม่ กิน กอไผ่ไปตามทางค่ะคุณแม่ค่ะกินกอไผ่ไปตามทางค่ะแวะกินไปเรื่อยๆค่ะกว่าจะถึงบ้านค่ะคุณแม่ค่ะ เรามีเสียงรบกวนมอเตอร์ไซค์ไปนิดนึงค่ะพอดีแม่ควานขึ้นมอเตอร์ไซค์ค่ะคุณแม่ค่ะ นี่ค่ะคุณแม่ของเราก็ ยังไม่ได้ถึงบ้านเลยค่ะก็กินกอไผ่ เรื่อยๆไปตามริมทางค่ะคุณแม่ของเราพ่อควานของเราเนาะ ค่ะแม่เพชรของเราวันนี้มาตรวจสุขภาพค่ะคุณแม่ค่ะมาตรวจสุขภาพเนาะ หน้าอร่อยอร่อยมากค่ะคุณแม่ค่ะหน้าอร่อยอร่อยมากเลยค่ะ ช้างเห็นกันแต่ละเชือกค่ะมารวมกันร้องดังลั่นเลยค่ะคุณแม่ค่ะ ร้องดังลั่นเลย แต่แม่แม่เพชรของเราวันนี้โอ้ยนิ่งค่ะคุณแม่ค่ะนิ่งมากเลยค่ะ ไม่ร้องใส่เพื่อนเลยค่ะคุณแม่ค่ะ ไม่ร้องใส่ค่ะ เดินช้าไม่เป็นค่ะคุณแม่ของเรา ต้องแวะกินไปเรื่อยๆค่ะ เกือบจะถึงบ้านก็อิ่มค่ะคุณแม่คะ กินกิ่งไผ่กิ่งอะไรไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะคลิปสั้นๆค่ะคุณแม่ค่ะคลิปสั้นๆเนาะ เดินช้าๆหน่อยพ่อควาน ค่ะดูคลิปสั้นกันไปก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ค่ะคุณพ่อค่ะ ได้กินกอไผ่อีกแล้วค่ะคุณพ่อค่ะ คุณแม่ค่ะกินกอไผ่ค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะสับตะไคร้สับกระดิ่งค่ะซับของเราก็ยังน้อยเนาะค่ะเนาะ แม่เพชรของเราค่ะ กินอย่างเดียวค่ะคุณแม่ของเรา ค่ะสวัสดีค่ะคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ